รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมตั้งใจครับ
สวัสดีครับผมฮักกี้ครับ
ตอนนี้เราทั้งสองคนอยู่ในรายการ
Satit Pibul News on TV Insight บางแก้วเกมส์
Inside และนี่ก็เป็นตอนที่สองแล้วนะครับ ที่เราทั้งสองคนจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆ เกี่ยวกับกีฬา กีฬาอะไรนะกี้
ฮะจำไม่ได้อีกละ
มันลืม
ก็การแข่งขันกีฬาสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสัมพันธ์ครั้งที่ สิบสาม บางแก้วเกมส์ยังไงล่ะ โดยในตอนที่สองนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าที่พักสำหรับแต่ละโรงเรียนอยู่ตรงไหนกันบ้าง
ฮะอะไรนะกี้ เราจะพาเพื่อนๆตะลุยทะเลแก้วไปดูที่พักกันเหรอ
ใช่
ทำไมกี้เป็นคนอย่างเงี้ยทำอะไรไม่เคยปรึกษาเราอีกแล้ว
โอ้ตั้งอย่าบ่นมากได้ปะวันนี้เรามีตัวช่วย แทนแทนยังมีอีกตัวช่วยนึง
ยังมีอีกเหรอ
มีสิ นี่ไงแทนแทน
เย้ สวัสดีครับผมอูครับ เอ้าไอ้เปียกนี่มันเป็นไข่เนี่ย
ไม่ใช่เปียกแต่เนี่ยไอหมูเฮ้ยเนี่ยชื่ออูเอาอูบอกไปว่าวันนี้มาทำอะไร
ก็วันนี้ผมจะมาช่วยพี่ฮักกี้และพี่ตั้งใจ พาเพื่อนๆไปตะลุยทะเลแก้ว ไปดูที่พักของโรงเรียนต่างๆไงครับ
เราไปกันเลย
เอ้าเดี๋ยวๆก่อนจะไปผมอยากทำท่า และพูดชื่อรายการแบบพี่ๆบ้างอะ
โอ๊ยมาใหม่ยังจะเรื่องมากอีก เอ้ากี้จัดให้มัน
เพราะนี่คือรายการ
Satit Pibul News on TV
Insight บางแก้วเกม
ทำท่าได้เหรอ
เออ
ก็แกบอกเองว่าทำท่า
Satit Pibul News on TV
Insight บางแก้วเกม
จะตาย
ต่อไปเราจะไปไหนกันล่ะโอ
เราจะไปศูนย์การศึกษาพิเศษ ซึ่งเป็นที่พักของโรงเรียนสาธิต ราชภัฏนครสวรรค์เมืองปากน้ำโพ ซึ่งศูนย์การศึกษาพิเศษแห่งนี้หาไม่ยากเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสนามพระองค์ดำที่เราใช้เป็นการแข่งขันกีฬานั่นเอง อ้าวเวียกี้ทางนี้ทางนี้
เร็ ว
นี่
แหมตั้งบอกให้เราเลี้ยวไปทางขวาตัวเองไปทางซ้ายรักเพื่อนมาก เราเปล่านะกี้ไม่ได้บอกเหรอ และจุดต่อไปที่เราจะไปคือตรงไหนเหรออู
จุดต่อไปที่เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันก็คือคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งเป็นที่พักของราชภัฏสวนสุนันทาครับ
ผลัดกันยอมขึ้นลงสลับกันยอมขึ้นลงเราผลัดกันลดลดให้มันอย่างงอนมากไปให้เราขึ้นลงสลับอารมณ์ในร่างกาย
สำหรับอาคารที่อยู่ตรงข้ามกับคณะวิทยาศาสตร์ก็คืออาคารสารพีจะใช้เป็นที่พักของโรงเรียนสาธิตราชภัฏราชนครินทร์ด้วยครับ
ราชนครินทร์นี่อยู่จังหวัดไหนเหรอ
ก็อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราไงพี่
ผลัดกันยอมขึ้นลงสลับกันยอมขึ้นลงเราผลัดกันลดลดให้มันอย่างงอนมากไป
สำหรับจุดต่อไปที่เราจะไปเที่ยวกันนั้นคืออาคารใหม่คณะวิทยาการจัดการซึ่งจะใช้เป็นที่พักของโรงเรียนสาธิตราชภัฏจันทร์เกษมวลัยอลงกรณ์และอุตรดิตถ์ครับส่วนอาคารที่อยู่ติดๆกันนั้นคืออาคารปกเกล้าใช้เป็นที่พักของบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับ
และสำหรับอาคารส่วนต่อไปที่เราจะพูดถึงนั่นก็คืออาคารคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมที่จะใช้เป็นที่พักของโรงเรียนสาธิตราชภัฏร้อยเอ็ดและโรงเรียนสาธิตราชภัฏมหาสารคามครับ
แล้วเพื่อนๆเขาจะมากันยังไงเนี่ยพี่ตั้งใจ
เขาจะมากันยังไงก็เหาะมาละมั้ง
ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าเพื่อนๆเขาจะมาตึกนี้กันยังไง
อันนี้ไม่ยากเลยถ้าเดินทางมาทางประตูสองเลยป้อมยามมาก็จะเห็นตึกอาคารคณะเทคโนโลยีทางด้านขวามือเลยล่ะ
ตั้งพวกเรารีบพาเพื่อนๆไปชมตึกอื่นก่อนเถอะเดี๋ยวแดดมันจะร้อนไม่อยากดำ
ไหนไหนผิวแบบผมและผิวสีแทน
แทนสีขาวดิ <laughs>
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเหนื่อยกันหรือยังไม่รู้ว่าตอนนี้ฮักกี้กับอูขี่จักรยานไปถึงไหนแล้วนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าอาคารมหาวชิราลงกรณ์ซึ่งที่นี่จะใช้เป็นที่พักของโรงเรียนสาธิตราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ และสำหรับตึกที่อยู่ติดๆกันนี้คืออาคารเฉลิมพระเกียรติหรือตึกฉอซึ่งจะใช้เป็นที่พักของโรงเรียนสาธิตราชภัฏเชียงรายและเชียงใหม่ครับ
อย่าแพ้คนนะ นะ นะเพราะฉันเชียร์อยู่ อยู่ อยู่เธอรักก็ลองดู ลองดู ลองดู เธออยากมีแฟน ต้องทำคะแนน อย่าแพ้คนนะ นะ นะ อย่าแพ้คนนะ
อ้าวตั้ง เหนื่อยละสิ เดินมาซะพุงยื่นขนาดนั้นนะ
แหมกี้คงจะเหนื่อยเหมือนกันเนาะยืนหัวแฉะเป็นลูกหมาตกน้ำเลย
ปกก็พาเพื่อนๆไปตะเวนดูจนเกือบจะครบแล้วนะ ไม่รู้ว่าไอ้อู่มันเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวช่วงนี้เราขอตามหาอู๋กันก่อนแล้วเรามาเที่ยวกันต่อในช่วงหน้า
กับเราสองคนฮักกี้และตั้งใจในรายการ
Satit Pibul News on TV
Insight บางแก้วเกม
เอ้ยโอ๊ย
โทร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 ทุกวันจนเกินโปรจะตอนเช้ากลางวันกลางคืนก็ยังโทร ฮ่าฮ่าฮัลโหล
ไปไอตัวแสบทั้งสองวิ่งไล่กันต่อไปเถอะครับ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าที่พักของแต่ละโรงเรียนอยู่ตรงไหนกันบ้าง สิบสอง โรงเรียนแล้วนะครับ ส่วนอีกสองโรงเรียนก็คือโรงเรียนสาธิตราชภัฏอุบลราชธานี จะพักที่อาคารกองส่งเสริมและพัฒนาความเป็นเลิศด้านกีฬา ข้างๆศูนย์กีฬาในร่มหนึ่งและสองนั่นเองครับ และอีกโรงเรียนก็คือเจ้าภาพอย่างพิบูลสงครามของเรา จะใช้อาคารเวียงแก้วเป็นจุดอำนวยการต่างๆ และจุดรับประทานอาหารของนักกีฬาพิบูลสงครามครับผม
เราว่านะเราก็พาเพื่อนๆกันมาเที่ยวกันเยอะละเราเองก็หิวแล้วเนี่ย
ฮะ หิวอีกละ เพิ่งจะกินไปเนี่ยนะ
แน่นอนเรายังผอมอยู่เลย
ผอมมาก
เอาเป็นว่าก่อนที่พี่นันจะกินของพี่ฮักกี้นะครับ เรา มาลาเพื่อนๆกันดีกว่านะครับหวังว่าเพื่อนๆคงสนุกกับการเดินทางของเราในวันนี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราลืมช่วงอะไรกันไปหรือเปล่า
เออใช่ วันนี้นะครับเราได้นำภาพความประทับใจจากทีมเชียร์ลีดเดอร์ในตำนานของโรงเรียนสาธิตราชภัฏพิบูลสงครามของเรามาฝากกันครับ
เกี่ยวไหม โดยทีมเชียร์ลีดเดอร์ของเราได้รับเกียรติจากเจ้าภาพให้แสดงในพิธีเปิดงานกีฬาสาธิตราชภัฏสัมพันธ์ครั้งที่ สิบสอง ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ด้วยครับ
โหสิบสองปีมาแล้วนะพี่ ผมยังไม่เกิดเลย
เพราะฉะนั้นรุ่นน้องอย่างเรามาดูกันดีกว่าว่ารุ่นพี่ของเรานั้นเก่งกันแค่ไหน
และอย่าลืมติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆเกี่ยวกับกีฬาสาธิตราชภัฏสัมพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบสาม บางแก้วเกมได้ที่นี่
เพราะนี่คือรายการสาธิตพิบูล News on TV
Inside บางแก้วเกม
อย่าแพ้คนนะ นะ นะเพราะฉันเชียร์อยู่ อยู่ อยู่เธอรักก็ลองดู ลองดู ลองดู เธออยากมีแฟน ต้องทำ คะแนน อย่าแพ้คนนะ นะ นะ
ปรบมือให้กำลังใจกับลูกหลานเราด้วยครับ
ข้างหน้ากรุณานั่งลงด้วยนะคะขอความกรุณาด้านหน้าด้านหน้าประรำพิธีนั่งลงด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยงามมากครับขอบคุณมากครับที่ปรบมือให้กำลังใจกับลูกหลานของเรา
สีเขียวต่อนะคะพิบูลสงครามค่ะ
อ๋อเป็นสีของพิบูลสงครามนะครับ แม้ไม่ว่าไก่ย่างถูกเผา
ค่ะ ปรบมือให้หน่อยนะคะจุดเด่นของการ
นี่
เที่ยวแดนซ์คือการต่อตัว
พิบูลสงครามค่ะ
โอ้โหนี่แหละครับ
แปลว่าอะไรจะไม่ไหนรู้ไหมเนี่ย
แปลว่าหิวนมครับก็เลยยกขวดนมเข้ามาดื่ม
อะไรเอ่ยพิพิพิบู
พิบูล
เราจะเรื่องลองดูท่าเขาโยกเอวแล้วกันนะคะ
เนี่ยอยากจังเลยค่ะเสือเอวจะ
เยื้องย่างตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะนี่เหมือนไหม
ไม่ต้องไปดูทิฟฟานี่ที่พัทยาตอนนี้นะครับนายกมาที่สถาบันราชภัฏอุตรดิตถ์แล้วนะครับปรบมือดังๆให้กับลูกหลานเราอีกสักครั้งนึงครับประทับใจ
ค่ะน่ารักทุกคนเลย
Are you
โอ้มาหลายชาติเลยนะฝรั่งแขกญี่ปุ่นมาหมดเลยค่ะ
ครับตอนนี้
อ๋อนี่
The Spy Killer See you next year สองพันสี่ โอ้โห
ค่ะ
ยอดเยี่ยมมาก
ความเตรียมค่ะ
ส่วนนมนมนี่ผมชอบใจตรงพุงกระเพื่อม
ค่ะ
ดูพุงก็น่ารักจังเลย
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่บัว
ครับ